พี่ครับทำไมพี่ถึงเลือกมาออกกำลังกายที่สวน120 ไร่ครับ
มันโล่งโปร่งสบาย เหมือนอยู่สวนหลังบ้าน มาตั้งแต่ตรงนี้อ่ะป่าแบบทึบ
ครับอยากแนะนำถึงคนที่ยังไม่รู้จักถึงสถานที่แห่งนี้ให้หน่อยครับ
ก็อยากให้มาเพราะว่าก่อนหน้านี้มีงานวิ่งเนาะคนก็มาวิ่งกันเยอะเนาะแล้วว่าหลังจากนั้นอ่ะคนที่เคยมาวิ่งอ่ะก็อยากให้กลับมาวิ่งใหม่เพราะว่า มันน่าวิ่งมาก
สวัสดีครับพี่เล่นอะไรอยู่ครับพี่
อันนี้เขาเรียก RC
RC ใช่ไหมฮะ
ของเล่น RC มอเตอร์ไซค์วิบาก
ทำไมพี่ถึงเลือกมาเที่ยวที่สวน120 ไร่ตรงนี้ครับผม
มันรู้สึกเหมือนจะบอกให้ฮ้อนเหมือนที่บ้านเรา
อยากแนะนำถึงคนที่ยังไม่รู้จักสวน120 ไร่ถ้ามาเที่ยวจะได้พบเจออะไรอย่างไรครับ
ก็หนึ่งบรรยากาศร่มรื่นสองได้อากาศที่ดีจากร่มไม้เนาะสามกับสถานที่กว้างขวางสวยงาม
พี่ครับทำไมพี่ถึงเลือกพาน้องหมามาเที่ยวที่สวน120 ไร่ครับผม
ปลอดภัยสำหรับหมาที่มาวิ่งเล่นตรงนี้ เพราะว่าบริเวณค่อนข้างกว้าง เพราะงั้นไม่ต้องห่วงเรื่องรถที่จะวิ่งมาแล้วมาชนน้องหมา
พี่อยากแนะนำถึงคนที่ยังไม่รู้จักเชียงใหม่เรามีสวน120 ไร่พื้นที่แห่งใหม่ด้วย
ก็ฝากไว้สำหรับใครที่ไม่เคยมานะครับ ก็อยากให้ลองมาสักครั้งแล้วท่านจะติดใจ
พี่ครับทำไมพี่ถึงเลือกพาน้องหมามาเดินเล่นที่สวน120 ไร่ครับพี่
คือที่นี่มันอากาศค่อนข้างปลอดโปร่งเนอะที่นี่น่าจะเหมาะสมที่สุดที่จะพาน้องมาแล้วก็ไม่ได้อยู่ห่างจากตัวเมืองมาก
อยากฝากถึงคนดูที่เขาไม่รู้จักสวน120 ไร่ให้เขามาท่องเที่ยวและจะได้เจอกับอะไรบ้าง
ถ้าบ้านไหนมีน้องหมาตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแนะนำว่ามาที่นี่ได้
น้องครับพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยแป๊บหนึ่งทำไมน้องถึงเลือกมาเที่ยวที่สวน120 ไร่ครับ
ส่วนตัวก็ชอบเดินเล่นด้วยเนาะเราสองคนแล้วรู้สึกแบบว่าได้เห็นวิวนู่นเห็นวิวดอยสุเทพแบบว่าสวยมากๆเลยแล้วก็บรรยากาศดีด้วยลมก็ดีด้วยราบรื่นอีกด้วยก็เลยรู้สึกว่ามาสูดอากาศดีกว่า
ส่วนกันแบบ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากฝากถึงผู้ชมที่ดูแล้วยังไม่เคยมาสวน120 ไร่มาที่นี่เราจะเจออะไรบ้างครับ
ที่นี่ก็แนะนำให้ทุกคนมาค่ะ ทุกคนรู้จักอ่างแก้วใช่ไหมคะ ถ้าสมมติอ่างแก้วเนี่ยมีคนเยอะหรือว่าทุกคนอยากเปลี่ยน feel เนี่ยหนูก็แนะนำที่นี่เลยสวน120ไร่ค่ะ
ขอบคุณครับ